ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ตรง ประเสริฐมนู
กิจ
มนูนกิจซอยหนึ่งนะคะ ก็มาช่วยคุณยายที่เขาแบบว่าอยู่
แล้วเราช่วยมัน
เราช่วยไม่ได้คือมันเข้าไปไม่ได้ให้ดูค่ะ
ช่วยดู
นี่ก็คือเป็นทางเข้าไปเล็กๆ ที่มีแต่เพื่อนๆผู้ชายที่สามารถเข้าไปช่วยได้นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้คือตรงที่คุณยายเขานอน คือถ้าฝนตกก็มีแค่ร่มอันนี้อันเดียวที่นอน นะคะ แล้วก็ คือตอนนี้กำลังแบบถกเถียงกันอยู่ว่ายายคะ ยายเอาของไปแล้วจะเอาไปไว้ที่ไหน
ดูของก่อน
เรา เออคือของมันใช้ไม่ได้เลย มันจะมีแบบพวกแบบ อ่า ผ้าห่มที่เปียกน้ำแล้วก็พวก พวกแบบถ้วยชามที่เขาบอกว่าเขาใช้แต่จริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้เลย นะ แต่พวกหมาอย่างเงี้ยคือยายเราเข้าใจคนแก่เนาะเขาแบบว่า อ่าห่วงของเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองตะล่อมตะล่อมยายดู เดี๋ยว เอ่อเอาเอาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเอาไปขายหรือว่าเอาต้องเอาไปทิ้งอ่ะมันมันไม่น่าจะขายได้ แต่พวกที่ขายได้ก็จะเป็นเหล็กอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวลองดูคือสภาพที่คุณยายอยู่ ตรงนี้ก็เป็นแบบเหมือนชุมชนปกติ แต่ว่า อันนี้ก็คือยายอยู่ในแบบ คือพูดกันแบบว่าบ้านๆเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่อยู่มันคือกองขยะที่คุณยายอยู่ นะ ดู เป็นไงเบน ข้างในเป็นไงบ้าง เละ คือมันแฉะมากเพราะว่าฝนตกแล้วพื้นมันก็เปื้อนก็เปียกด้วยอ่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอให้คุณยายออกมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ